สุนี นรไกร หัวหน้าศูนย์บริการวิชาการ ศูนย์บริการวิชาการให้บริการวิชาการที่มีการจัดเก็บรายได้ หรือบริการวิชาการที่ได้รับการสนับสนุนเงินจากบุคคลภายนอก และสนับสนุนการให้บริการวิชาการของส่วนงาน และหน่วยงานต่างๆของสถาบัน เป็นการให้บริการสำหรับบุคคลภายนอกได้แก่ประชาชนและองค์กรต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการพัฒนาส่งเสริม และสนับสนุนทางวิชาการ สนับสนุนการจัดการศึกษาแบบงานคู่เรียน ส่งเสริมความรู้และทักษะในศักยภาพของบุคคล ให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต สามารถนำไปเป็นประโยชน์ในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ต่อตนเอง ชุมชน และสังคม บริการวิชาการที่ศูนย์บริการวิชาการดำเนินการอยู่ จะเป็นโครงการฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้น โครงการแรกหลักสูตรประกาศนียบัตรพนักงานให้การดูแล Nurse Aides หรือว่า Caregivers พนักงานให้การดูแลคือบุคคลที่สามารถประกอบอาชีพเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุ และผู้มีภาวะพึ่งพิง ด้วยความร่วมมือกับสภาการพยาบาล สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และโรงพยาบาลทหารผ่านศึก จัดทำโครงการนี้ขึ้นเพื่อผลิตบุคลากร รองรับและตอบโจทย์ผู้สูงอายุที่มีมากขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคต โครงการได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หลักสูตรประกอบด้วยการเรียนภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจำนวน ห้าร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมง ประมาณ สี่ เดือน ผู้สำเร็จการอบรมจะได้รับประกาศนียบัตรจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา และสามารถออกไปประกอบอาชีพในโรงพยาบาล สถานดูแลผู้สูงอายุ และดูแลผู้สูงอายุตามบ้าน มีผู้สำเร็จการอบรมไปแล้ว สอง รุ่น รุ่นที่ หนึ่ง จำนวน ยี่สิบ คน รุ่นที่ สอง จำนวน สิบเจ็ด คน และในรุ่นที่ สาม อยู่ระหว่างการอบรมจำนวน สิบเก้า คน